นี่หนู ฝนตกอยู่นะ ไม่มีร่มเลยงั้นเหรอ
อ่าซาจังนิมค่ะ
ต้องป้อนอะไรให้ยูนานะ
เอาโจ๊กไก่ไม่ก็บุนโกกิค่ะ
มีอันไหนที่กินไม่ได้หรือเปล่า
หรือไม่ก็หอยเป๋าฮื้อหรือไม่ก็อ่าไม่ใช่สิ
ฉันรีบจนคิดไม่ออกแล้ว
ฉันเอา
นี่หนู เช็ดตัวก่อนเถอะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะ
อ่าขอบคุณค่ะ ซาจังนิมค่ะ ถ้าเหนื่อยล้าต้องเป็นอะไรคะ โจ๊กบำรุงเหรอคะ เอาอันนั้นใส่เข้าไปหมดเลยค่ะ ช่วยห่อด้วยอันนั้นให้หน่อยนะคะ
จ้าจ้าได้จ้าจ้าจ้า
ยูนาคงไม่ได้ตากฝนกลับบ้านหรอกใช่ไหม ลองโทรดีไหมนะ จะผ่านวันประกันพรุ่งไม่ได้แล้วนะ คิมินจี
หมายเลขนี้ไม่สามารถติดต่อได้กรุณาฝากข้อความ
เธอไม่รับสาย ฉันจะได้เดี๋ยวนี้แหละ ฉันจะไม่เจ็บอีกต่อไปแล้ว
โหเอ้ย โจ๊กกินหมดแล้วเนี่ยฝนหยุดตกสักทีซะ อยู่สักพักละกันต้องหลบฝนก่อน แต่ก็นะ ซื้อยากับผลไม้มาหมดแล้ว ให้กินโจ๊กก่อน แล้วก็ให้กินยา แล้วก็นอน แล้วก็ให้กินผลไม้ แล้วก็ถ้าร่างกายของยูนาดีขึ้น ต้องบอกไปว่ามีเรื่องจะคุยด้วย ถ้าฉันบอกเธอไป ยูนาคงเข้าใจฉันเหมือนกันใช่ไหมนะ เพราะงั้นยูนา
ว่าฉันจะ
ฉันจะบอกความรู้สึกของตัวเองไป
จริงใจกับเธอได้
ยูนาจะต้อง ฉัน
ถ้า ถ้ายูนาบอกว่าไม่ล่ะ พี่คะฝนตกแล้วนะคะ
ฮะ มินแจที่อยู่กับยูนานี่นา
รีบมาสิคะ เร็วๆสิคะ
ทำไมถึงไปที่บ้านยูนาล่ะ สองคนนั้นสนิทกันขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนั้นคบกันขึ้นมาล่ะ
หนาวจัง ฝนหยุดตกแล้วเหรอ
ก็คงแวะมาหลบฝนสักพักละมั้ง ฝนก็ใกล้จะหยุดตกแล้วด้วย เดี๋ยวก็คงกลับบ้านนั่นแหละ เลิกคิดอะไรแปลกๆแล้วไปได้แล้วล่ะ มาไม่กล้า ยังอยู่ด้วยกันไหมนะ เพราะฉันไม่เห็นเธอออกไปเลย แล้วทำไมถึงยังไม่กลับล่ะ มาทำอะไรในนั้นกันนะ บางทีสองคนนั้นอาจจะทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ก็ได้ ลับๆล่อๆให้ตายสิ ไม่สิ เราสัญญาแล้วว่าจะเลิกคิดเรื่องไร้สาระแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่หรอกนะ อย่างแรกเลยต้องไปคุยกับยูนาก่อน
พี่คะเดี๋ยวฉันต้องเจอให้นะคะ
ช่างเถอะน่าถอดเสื้อออกซะสิ
เอ่อ อะไรกันนะ ได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
พี่เนี่ยนิสัยใจร้อนมากเลยนะคะเนี่ย
ก็เธอไม่ยอมฟังเลยนี่ รีบถอดเร็วเข้าสิ
อ่า
ข้างนอกเหมือนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จะเจ็บจัง เจ็บจังเลยล่ะ ยูนา